น่าจะรู้เยอะสุดแล้ว
งง ผมไปจำไม่ได้นะฮะมันนานมากๆแล้วอ่ะ
ปัญหาคือมันนานนี่แหละ
อืมแต่ท่านบอกว่าประเด็นคือมันแก่เนี่ยนะฮาเนี่ยเมื่อกี้กักๆเลยนะ
เอ้ย
เออ
มันไม่จำอะไรท่านมันมัวทีเอจนลืมทุกอย่างหมดแล้ว
แม่งเลย นี่มันโอวิกิตว่ะ
เข้าสู่ความหลอน มันเข้าสู่ความหลอนโดยสมบูรณ์แล้วไง
เออ
คือที่พี่วิกิตพูดมาตะเกียคือพี่เป็นโอใช่ไหม
ไปพี่เป็นดีโอสแมนแล้ว <laughs> นัตเตอร์
นี่คือต้องทำไงก่อนนะเอาเอามันลงแล้วก็โหม่งใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เปิดแผลไหม
ไม่คุณคุณโบ๊ทไปไอ้นี่เลย
โอเค
อ้าว
เรามีนั่นอยู่แล้ว
เออช่างแม่งเถอะ
จับตรงนู้นเลยหม่งนู้นเลย
นี่แน่
ตามไปนะ
ว้าย
อ้าวโดนยิง
จับหม่งนู้นเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาปุกก่อน เดี๋ยวหลุดออกมา
ผมจะเปิดที่อกแล้วกัน
อืม
ไปช่วยกันเปิดแผล
แรงลม แรงแรงลมได้ตำแหน่งได้ยิง
เฉียดอย่างกับ sniper
เออปัดขวาเพื่อหวังผล
ยิงแล้วนึงก็ล่วงแล้ว
เออ
อ่ะผมรอ
เออต้องล็อก steady นี่หว่า
ผมรอฮาเวดแล้วท่านผมผมใส่ล็อก
หายแล้วใส่อันนี้
steady แล้วผมรอ combo แล้ว
เออผมก็รอแล้ว
เดี๋ยวผมใส่ล็อก steady ก่อน
โอ้โหมึงโอ้โห
เอาเลยท่าน เอาเลยท่านผมพร้อมผมพร้อมมากผมพูดเลย
หลบหลบหลบตำแหน่งก่อน ผมหันปืนอยู่ใจเย็นมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่มา
โอ้โห
เฮ้ยคุณม้าคุณม้า
เปิดแผลเลยเปิดแผลเลยได้ไหมเปิดแผลได้
ตบตบเลยตบเลย
อ่า ยิงเลย
ผมพร้อมผมพร้อมมากคุณบอสผมพร้อมมาก
โอน
โอเคยิงแล้วล่วง ลงแล
สวยงาม้
ว
เดี๋ยวลงฮาเวดนะเดี๋ยวลงฮาเวดให้นะ
ยังโอเคลงทางไปเลย
ฮะลงฮาเวดละ
โอ้โหหัวแม่งไปชิดเลยนั่นเลย
ได้อยู่ได้อยู่แน่ ผมยังไม่ทันได้วางเลย โอ้ย
นี่โอ้โหเยี่ยมมากเนี่ยล็อกสตีดี้อ่ะไม่ใส่อ่ะ
เอาต้องต้องใส่ล็อกต้องใส่ล็อก ต้องใส่ล็อก
ไม่ใส่ Rocksteady อ่ะ
ฮาเวดซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ลืมลืมลืมไม่ ไม่ได้นัดกันไว้
โอ้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาก็พูดอยู่เมื่อกี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เขาพูดกันหมดแล้วจำน้อย
ได้อยู่ได้ได้อยู่
ผมผมเอาแต่ผ้าคลุมร่องหงมา
โอ้โห
ได้เลยไหมล่ะ
ยิง เออโดนหวยปะวะ
เออ
โอ้
โดนปะวะ
ยเฮ้ยมันเอาอีกรอบว่ะท่าน
เอาเอาอีกรอบมาโดนอีกรอบ
อ่ะผมไปก่อนนะผมวางแล้วฝากยิงด้วยนะผมไปละ
กะถูกเลยเหรอว่าห่วงอยู่เนี่ย
ว้
อืม
เด็ดเท่
า
ตรงคอมันพอดี
แรงนะเนี่ย มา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 เป็นเป้านิ่งมา เดี๋ยวเฟสสองมันก็ร่วงแล้วนะ
bomber bomber
เปลี่ยนมันไปยาวเลย
เออ โอ้เยี่ยมมากแรงดี
สอยหัวสอยปีก สอยหัวเออสอยปีก
อ่าผมจะระเบิดสองลูกสุดท้ายละ แล้วเดี๋ยววาร์ปกลับ
ทำอะไรมันไหม
เออ
สแปมเลย hunter
โอ้ยร้อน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 
สแปมเข้าอกมันเลย
มามาอีกมาอีกมา เออดีมากมาเอาไปกินอีก
ถ้ามันถ้ามันยืนก็ล่อกลวย
เออ
สอย สอยโอ้ยเวละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หน้านี้ไอ้เฮียลืมไปไม่ใช่ดาบยาวแล้วก็
กลับแล้ว
เฮีย จะฟอสไซเหรอ
เออ
เรากลัวเรากลัวเรากลัว
ได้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 
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เรากลัวเรากลัว
หูดอกละเก้าสิบหกอะ
เรากลัวเรากลัว
อ้าว
ไม่ได้ละ
ทำไมไม่ใช่อย่างเงี้ย
สแปมท้องสแปมท้องอันเนี้ย
ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
สแปมท้องไปเลย
อะไรวะเนี่ยรำคาญไหม
เอ้าไม่หยุดด้วยนะ
ไปไปไปเออแค่นั้นแหละจบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ท้องท้องท้อง
ว่ากูจะยิงไงวะเนี่ยอืม
เอ้า
นี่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 
ผมไม่มีหิน เอองั้นก็ได้
กลับมาแล้ว
โอเค ทุกคนดูแลตัวเองด้วย
เออหันหัวมาหน่อย
โอ้ยโดนหัวอยู่
ขอไฟแคมป์ก่อน ขอขอไฟแคมป์ก่อน
เออหันหัวมาหน่อย
ไป
โดนอยู่โดนอยู่
มามามีชุดทองอยู่กลัวอะไร เอ้ากระเด็นนี่ไงวะชุดทองเว้ย
อืม
เออ
โดนโดนด้วยเหรอเนี่ยหัว
โดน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  ไม่โดนหัวก็โดนคอแหละมีสองทาง รอมันรอมันวกกลับมาแล้วยิงเลย เออ
เอ้
พลาดมาพลาดมาลึกไปหน่อย
ย
อันนี้ใช่ป่าวะ เฮ้ยมันไม่กดวะ
เนี่ย
ไปไปไปเอ้ย
เฮ้ยผมซวยดิแบบนี้
ตบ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  ชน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 
สวยงาม
เตรียมระเบิด
เฮ้ยผมไปตีแล้วว่ะไอ้เย้ยผมลั่น
ว้าวคุณเมื่อกี้
ตั้นเป็นไรครับ
โอ้โห ท่านเป็นไรครับถามอย่างนี้เลยนะ
เออ
ไม่มีใครเห็นแล้วครับผมไม่มีใครเห็นแล้วไม่มี
ความหลอน
ไอ้เย้ยกูผมไม่กดคลิกซ้ายอีก
ทุกอย่างถูกบันทึกไว้ในไลฟ์หมดแล้ว
เออ
แม่งเอ้ย
ตีได้คนละทีไหม ตีได้คนละที
พลาดว่ะผมว่าต้องใหม่อีกรอบนึงแล้วท่าน
เออ
มันผิดกฎใช่ไหมไอเนี่ย
ไม่เป็นไรเลย
ลอกกลวยลอกกลวยเฮ้ยไม่ทันละ
เราเราซ้อมก่อนเราซ้อมก่อน
ว้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ลบตัวลบตัวลบตัว
รันเป็นลั่นซะงั้นอุตส่าห์
ผมพยายามจะล่อกลวยอยู่อะแต่ผมล่อไม่ได้
อุตส่าห์เร็วจะจะ
มันไล่ตั้งแต่ช่วงคุณโปรมาแล้ว
ลบตัวลบตัว ไม่ทันละ
ระเบิดตีก่อน
อยู่ด้วยกันยังไง
ทำไมวะกันอ๋อ
ไอ้ระวังนะ
เฮ้ยอ่ะ
ว้า
กลับก่อน
สแปมสแปม
ไปละหมดแล้ว
เอาไงดีเอาไงดี
ไอ้กลวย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 
เอาไงดี
เอ้า
ไอ้
เอ้าโถ่
อะไรของมันวะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเรากลวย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 
เออ เด้งไปดีเด้งไปดี เฮ้ยอ่ะ
โอ้โหยากว่ะ
ไอ้
เปิดแผลเปิดแผลก่อน
ต่อยหัวแม่งเลย ช่วยเปิด อ้าว
ผมพยายามล่อกลวยอยู่
กลวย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 เออได้แล้วได้
ต่อย
เฮ้ยกล้ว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 ย
แล้ว
ผมมาบ้านก่อน
สองสองลูกสองลูก
ยู
เฮ้ย
ฮันเตอร์ช้าวะเอ้าพลาดว่ะช้าวะ
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
ขอโทษขอโทษ
คอยที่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 เออ
ขอโทษ โอเค
ตรงในอีกสักทีอะระเบิดควันแล้ว
ยิงยิงยิง
เอาเลย
ก็
ยิงยิง
เอาเลย
เออ
ฮาเวด
เรากลัวเรากลัว เออ
เออไอ้เหี้ยเอ้ยลืมลืมครับระเบิดเลย
เอ้ย
ยิงยิงยิง
มันไม่ได้ครับ
เออ ผมเหลืออีกถังหนึ่ง
ต้องจับนาเวกสักรอบหนึ่งไหม
อืม
รอมันล้มเฟสสอง
หมด หมดละหมดละ
แล้วฮาเวทใส่
ไปแล้วผม
อืมผมว่าน่าจะได้อยู่ตอนอีกรอบหนึ่ง แม่งเอ้ยไม่ลง
เอ อพี่มาเปิดแผลได้ไหม
นะได้ได้
อันนี้เอาไงอันนี้เอาไงเอานี้เอาไง เนี่ย
มีเราคนดีมาแล้ว
ไป
มีอยู่มีอยู่
ไททันมัน
เฮ้ยมันใช้ท่านี้วะ เมื่อกี้มีเหมือนใช้ระเบิดฟรีด้วย
กีวางผิดอันก็ว่าทำไมมันในนี่วะ
เออเราคนดีนี่ไม่ใช้ดีมึง
เฮ้ยสวยสวย
เฮ้ยมันกลัวว่ะ เฮ้ยลงดิบิงเด็กกูจะลงไอ้สัตว์เอ้ย
ยิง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 
เฮ้ยโอ้โห
เออ
เฮ้
ได้อยู่ได้อยู่
ยใช้ได้ได้เออไปแล้วไปแล้ว
เอาโอเค
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เฮ้ยไอ้
อย่าลืมรับคมเลยนะ
อุ้ยนึกว่าระเบิดจะหมด
เอออย่าลืมรับความกินยาด้วย
รับคมทำไมวะ
โอเคหาจัดเลย
ผมผมไม่รับผมไม่จำเป็นต้องรับคมอะฮะพอดีว่าใช้อาวุธอาร์ทีออน
เฮ้ยเหี้ย
อย่าลืมกินไม้พิวนะ
เออ
อืมกินไม่พิวนะอย่าลืมเดี๋ยวระเบิดมันแรง
เออ
มันจะล้มอีกไหมท่านมันจะล้มอีกปะ
น่าจะล้มนะผมว่า
ไม่
มันมันเกี่ยวป่าวะเอาจริงผมอยากรู้มาก
ล้มล้ม ล้มล้มอีก
ถ้าล้มอีกผมจะใส่ล็อกไซเดียนะ
ผมอยากรู้มากเลยว่ามันจะมันจะไอ้นี่ไหม
แรงอยู่นะ
ระเบิดฟิกระเบิดมันฟิก
นี่ไง
นี่ไง
เอ้า
บอกแล้วมันล้มแล้วก็ยิงหัว
ล็อกสตาดี้ล็อกสตาดี้
แต่ผม
ติดนี่
ผมวางให้ผมวางให้
ฮาเวทฮาเวท รัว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 
อุ้ย
เออ
รัวรัว
เออ
รัวรัวหมดเป่าแล้วเนี่ย
เอามันต้องแตก
วางอยู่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 
หมดเป่าแล้วเนี่ย
แตกเออเออเออรัวรัวรัว
วางอยู่ ถ้าแป๊บอยู่ถ้าแป๊บอยู่ถ้าแป๊บอยู่ เอ้าผิดทาง
อีกทีที
เอา
ผิดทางไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอา
ยิงยิง ไอ้หัวแตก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 
นี่แหละ
พี่ผมคุณระเบิดหมดพอดี
ขออีกทีขออีกทีขออีกที
เอานี่ไปแดกเอานี่ไปแดกเอานี่ไปแดก
เออ
กูยังเหลือลูกอีกอยู่
เชียร์หมดแล้วหมดแล้ว
ผมหมดแล้วผมหมดละผมหมดละ
เอามีเมกาเบลอะกูเอาหมดแล้วตอนนี้
หมดแล้วผมหมดละ
มีอะไรหมด
เอา
<laughs> ผมไปละ
ไปกลับบ้าน
เราด้วย
เออเอ้ย
กลับด้วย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 
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ถือถือว่าคอมโบดี
เออ
กลับไปหมดเลยเนี่ย
อยู่
เริ่มง่ายเดียวไอ้รอบนี้
เราด้วยเราด้วยเราด้วยระเบิดหมดพอดี
ไอ้เหี้ยระเบิดเราเราหมดแล้วไง
หมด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 เหมือนกันไปแล้วไปแล้ว
มามากันหมดเลย
ลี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  ลีลีท่านลี
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าลืมอย่าลืมไอ้นี่ดูไปแคมป์โอ้โห ต้องบอกตัวเองไว้ก่อนนะ
ใส่ไว้ใน
ที่จะเอาฝาแคมป์ไว้ในนี่เลย
ใส่ไว้ในโหลดดิเออใส่ไว้ในโหลดอะ
เออ ใส่
ทำ
เออว่ะ
ไว้ในโหลด
ทำโหลดเอาไว้เลย
เออ
ขอโทษครับ
ใครสโมกเยอะมามาเลี้ยงเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงกำลัง
โมยังทำไม่ได้เนี่ย
แป๊บนึงผมอันนี้เสร็จแล้ว
<laughs>
รอด้วยรอด้วยรอด้วยกำลังลงไปกำลังลงไป ลืมกด save
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยไอ้ตาเหลืองว่ะ
เออ ตาเหลือง
มึงเสร็จกูอีเวน
นี่ไง
เสร็จแล้วเอาเลย
สองหนึ่ง
ไป let's go
ของมันแตกแล้วนี่ใช่ไหมงั้นเรา
โหโคตร
ใช่
ก็ไม่ต้อง
ไกลอ่ะ
วางท้องวางท้อง
ออกเลยออกเลยออกเลยออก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  แงก
อ่า
ขอยิงหน่อยเอ้ยหูดอกสามสามแปด
โอ้
เอฟ เอฟ
ปับ ยิงปีกก็ได้วะ
เฮ้ยยา
เฮ้ยลูกแม่งเลย
โอ้โหไม่ทัน
กูจะเด็ดปีกปะตา
สัตว์เฮ้ยใครนินทากูวะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
เฮ้ย
เออ เฮ้ยคุณมา
ยิงดอกมา
อ้าว
ผิดดาวผิดดาว
แล้ว
เออลบท็อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรา
ประเบิด
แรงแรง
เรา
นี่
แรง
เราจะวางระเบิดที่ท้องมันเลยใช่ไหม
โอ้โห
อ้าว
เอ้า
ไม่ทัน
แม่งถอย
โอ้ยช้าไป ไม่เงย
ดีนะใช้ระเบิดสี่
เฮ้ยคุณมา
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
คุณมาถอยเร็ว
เจ๊งไปดิ เออ
เอาขออีกที ไปแล้วผม
อะไรครับ
เออ
เงี้ย
ดอกก็แปดสิบสองอะ
แปดสิบสองเลยเหรอ
ขนาดไม่เปิดแผลนะ
แปดสิบสอง
มีบอมบาเดียกับอะไรบ้างอ่ะนะ
หมวกมันใหญ่ของพี่แต่บุญใหญ่ของข้างๆใช้ดีกว่า
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห วางได้ตรงมากเลยกูเอเวนเนี่ย
ไหนๆก็ได้แล้วละ
ไม่รู้สึกครับ
เออ
มีดีวายอยู่ด้วย
ไม่มีไม่มีเฮ้ย
อืม
วางระเบิดไปเสียวปากเลยเฮ้ยได้อยู่เออโดนไป
เออ ตูมเออ
ครับแป๊บครับแป๊บ ครับแป๊บครับแป๊บ
เออ
เฮีย
หมดแล้ว
ตรงนะ
ไม่ไม่ดีกว่าไม่สนใจผมเลยว่ะ
ก็ดีแล้วนะ เอาไว้ไหนดีวะ
มาเห็นไหม
เฮ้ยยิงยิงยิง เฮ้ยมันถอยมาโดนหัวแน่นอนเออโดนหัวดิ
เออ
เนี่ยมั่ว
โอ้มันถอยนี่ว่ะ
รู้สึกเหมือนโดนคอเลย
เป็นมั่วไว้ก่อน
ไหนดูไป
เฮ้ยเออ โดนระเบิดที่ไปกินซะก่อน
อื
อ้าวโทษที
ม
เหมือนโดนช่วยชีวิตไว้เมื่อกี้
มาไหม มาไหมมาไหมมามามา
แป๊บนึง
ไป
กลับไปกลับไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เฉียวแจ๋วว่ะท่าน
โอเค โดนสามดอกยังดีดอกละห้าร้อย
เฮ้ย สมกสมก
มา
สมกทีสมกที
เออไม่รู้สึก
เฮ้ยเรียบร้อยผมผมคอมโบ
เฮ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้นี่แล้ว
ห้าเบ็ดละ คอมโบห้าเบ็ดละ อืม
เฮ้ยผมล็อกเซดี้
เอาสะดุ้งเฉย
อืม
ผมลืมใส่ล็อกเซดี้แป๊บนึง
เวแล้ว
อืมเอาดิผมสแปมห้าเบ็ดแล้วตอนนี้
เออ
อ๋อผมมีล็อกเซดี้แล้วผมไม่กลัวหรอกนะครับ
เออ
ไอ้
พี่
เฮ้ยระวัง
ไอ้เหี้ยละ
เฮ้ย
ไปไฟจริงอันนี้ <laughs> เกือบแล้วไว้ดีวายช่วยเอาไว้
รอด
เออ
เฮ้ยโอ้ยขอเวลาครับระเบิดแป๊บนึงดิเฮ้ย
นึกว่า
เฮ้ยไม่ทันแน่เลยเออ
เอาละ
นึกว่าหนังก็อดซิลล่าอย่างนี้ระเบิดทีนึงเหมือน
เออ
เอา
เชี่ยมอันนี้ไฟจริง
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ระวัง
ระวัง
เออ
เอาไงดีผมเหลือระเบิดลูกเดียวใช้ไม่ให้หมดหมดแล้วกัน
เอาเอาไม่ถอยเนี่ย
เอ้าแม่งถอยอีกแล้ว
เฮ้ย
เล่นเป็น
ระเบิดควันระเบิดควัน
ไอไอเหี้ยชี้ชี้หายแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เปิดแผลได้ปะ
ลงลงมาลงมา
เปิดอะไรอ่ะเปิด
ผมจะระเบิดหัวมัน
ไม่เลย
เบรกหัวมันเหรอ
เอ้ามันหายโกรธ
ดอกไม้ไป
เฮ้ย
อย่างมันอย่างมัน
ขอดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟ
เฮ้ยเชียร์ผมมาแล้วไป
โอเค
โอ้
ด้วย
ไป
ยแรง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 
ไอ้เหี้ยรถซีรีส์ยังครึ่งหนึ่งอยู่เลยอ่ะเสียดายอ่ะ
โดนแล้วโดนหัวมึงแล้ว
โอ้โหยังโดนคออยู่
ก็อีโอ้โห
เฮ้ยผมมองไม่เห็นว่ะ
จะพ้นจะพ้น
เออชนแล้วชนแล้ว
อยู่อยู่นี่อยู่นี่
ขอกลับก่อนแล้วกัน
แน่นหน่อยแน่นหน่อย
กลับแป๊บกลับแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปต่อ
เต็มตัวเต็มตัว
ยิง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 ทางยิงเอ
เอ
อ
เฮ้ย
อ
โอ้โหเต็ม
ภาคหน้าเล่นบอมบาเดียสนุกกว่านี้แน่เลย ดูทรงแล้ว
บอกมาเดียนเหรอเอ้ยมันโยนได้นี่หว่าเนาะ
เออได้เลย
โยนได้โยนได้
ไอ้เหี้ยหาทำที่ฝ่าย
ภาคต่อไปแม่งสนุกกว่านี้แน่เลยอ่ะ
จริงนะ
โอ้ยอีเวทห้ากลัวเลย
เออใช่อีเวท่านั่น
สวัสดีพี่
วี ดี วาย ให้
สวัสดีคุณเอ็กซ์โปด้วยครับผม สวัสดีทุกคนนะครับผม
ถ้าสงสัยนะฮะว่าเราทำอะไรกันอยู่
ฟรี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 
ฟรีฟรี
พี่กินต้องอธิบายด้วยนะว่าเราทำอะไรกันอยู่
เออผมกำลังเป็นบอมเบอร์แมนนะผมล่า
เดี๋ยวเขาจะสงสัย
เฮ้ย
ล่าฟาล่าฟาตาด้วย
ไหลแล้ว
ด้วยถังระเบิดนะครับผม
ไม่ไม่พี่ม้าไม่เป็นไรอย่ากด space พอ อย่ากด space พอ
วางแล้ววางแล้ววางแล้วมามามา
กดกดกด
ปิดประตูปิดประตู
กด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 ฮัตเตอร์กด
โอ้โห
พี่ม้าอย่าลงนะ
อยู่ข้างนอกมันร้อยจังเลย
<laughs> มันมันร้อนจังเลย
เออเรากำลัง
เดี๋ยวจับมันล็อกนะ
เรากำลังเป็นบอมเบอร์แมนกันอยู่นะครับผม
เออเย็นกระทบหน้าเลย
แต่ระเบิดหมดแล้วอะล็อกไปไม่คุ้มอะเดี๋ยวเขากลับกันเลย
เอาได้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 ใครมีไอ้นี่บ้าง
งั้นเดี๋ยวรอทุกคนมาก่อนเดี๋ยวผมยิงไบเดอร์
รอรอเขายึดเออ
smoke ก่อน smoke ก่อน
มาได้ได้
smoke หน้านี้ smoke นะ
อยู่ข้างบนอยู่อะ
มองหน้า ไอ้สัตว์เด็กก็อี
อันนี้
ไอ แม่งไงเนี่ย
อยากโลกมีดีไอด้วยเหรอวะ
ลงมาลงมาอ่ะกลับก่อนแล้วกัน
เอ้า
หาระเบิดก่อน มีระเบิดพองที่
เฮ้ยหนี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 
โอเคโอเคให้มันระเบิดตัวเองให้มันระเบิดตัวเอง เอ้ามันไม่ทันแล้วว่าผม
เอ้าทำไมระเบิดผมหมดแล้ววะ
ไอ้เหี้ยมันโดนด้วยวะ
เฮ้ระเบิดเต็มแล้ว
โอ้ย
ลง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 
เอ้ยงงแล้วงงแล้วงงแล้ว
งงแล้วงงแล้ว
ไปฝากฝากระเบิดผมหน่อยผมไปละ
เนาะหมดแล้ว
ฝากฝากระเบิดเอื้อเฮ้ยพี่มาถอยมาก่อนไหม
อืม
ไม่โดนไม่โดน
ผมผมพา
มีโล่อยู่ตอนมันกลัวอย่าไปกลัว
เอ้ย
อันนี้ไม่มี
เฮ้ยเชื่อแล้ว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  โอเคไกลพอดี ไกลได้ที่
<laughs> ไปไปไป
เออ
พร้อมยังพร้อมยัง
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยระวัง
จับยึดจับยึด
เออ
จับยึดจับยึด
จับยึดเอาเอาอุตส่าห์สแต็กไว้ก่อน
เอา
เจ็ด
ใครใครใครมีชั่วโมงนะ
หก ไปเด้อเหรอผมมาแล้วท่านเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมันกลัวว่ะ
เอาเว้ง
ยึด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 จับยึดหน่อย
ไปเดอร์ไปเดอร์
ได้เลย
ไปเดอร์ไปเดอร์โดนรันเออ
แป๊บ
หัวหัวหัว
เอาที่หัวไอ้เหี้ยไม่มีผ้าคลุมอ่ะชิบหายละ
หัวหัวหัว วางของแล้ว
ไม่เป็นไร ผมไม่มีผ้าคลุมก็ไม่เป็นไร
เอาไม่โดน
ไปเอาส่วนอื่นฮันเตอร์ไปเอาส่วนอื่น
เออเออ
โอ้ย
ไปเอาส่วนอื่น
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผมวาง
เออ
บางส่วนอื่น
ทันอยู่
บางส่วนอื่นเลย
ไม่เป็นไรผมวางทันอยู่เว้ย
ระวัง
เอาระเบิดฮะ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยมันงับผมมันงับผมมันงับผม
อืมระเบิดตัวเองเว้ย ฟรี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 
อย่าแล้วอย่าแล้ว
ฮะเป็นไรวะ
เออ
อยู่ไกลเกินอยู่ไกลเกิน
เฮ้ยเป็นไงล่ะ
โอ้ย ไปละ เห็นแกน
เมื่อกี้เหมือนผมเป็นบั๊กเลยว่ะพี่คือผมวาง
เป็นไรวะ
ไอเนี่ยผมโดนระเบิดใช่ปะผมกระเด็นออกมาแต่ผมกดวางระเบิดพอดีอ่ะ
โอ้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 
ผมไปด้วย
มันวางระเบิดให้ผมนะเว้ยแต่ว่า
อ้าวเหรอ
ไม่เสียระเบิด
ตัดอ้าว
ไม่เป็นบั๊กเลยอ่ะ
อ้าวเหรอแล้วมันบึ้มไหม
มันบึ้มนะ
อ้าวเฮียบักจริงงั้นอะ
เฮ้ยทำไมเราวางบนพื้นแล้วมันไม่ระเบิดวะ พื้นมันร้อนนะเนี่ย
มันก็ไม่ใช่ไหมมันก็ไม่เสมอไปไหมอ่ะพี่
ระเบิดมันดีเกินไปว่ะ
เอาจริงเหรอมันถ้ามันร้อนปุ๊บมันบึ้มเลยเหรอ
เอ้าอุตุไฟไงนั่น
ไอ้เชี่ย
ไฟไฟ สมจริงชิบหายเลยพี่เกมเนี้ย
เฮียมันจะผสมจริงในตอนนี้วะ
แล้ว ของหมดแล้วนะพอ
ไอ้กลวยกลวยกลวย
เว้ยคุยคุยคุย
ลงไม่ทัน
โอ้โหฮันเตอร์ช้าไปว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะ
แม่งพลาดว่ะท่าน กูพลาดเลยเช็ดแค่
ขอโทษ
นี่เฟสสามแล้วเหรอ
อุ้ยอ๋อเจ็บ
เฟสสามแล้วครับผมเฟสสามแล้ว
ตามแล้วฮะ
เหลือเท่าไหร่อะเรื่องมัน
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ยิงดิไอ้เป็ดโอ้โหไม่โดน
โมกโมกโมก
อะไรมกมก
สโมกสโมก
<laughs> แปลกแปลกแปลก
โมกโมก โมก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 ขึ้นมันยังไงวะ
ได้ยินว่ามกมก
เออผมก็ได้ยินโมกโมกอ่ะ
เอ้ยเอ้ยหายโกรธหายโกรธหายโกรธ
เฮ้ ย หายโกรธเหรอหายโกรธเหรอ
จับมงจับมงรอจับมง
โอ้ย
แป๊บนะ
จับมองเท่
โอ้ยผมมองไม่เห็นผมมองไม่เห็น
ฝากด้วย
เดี๋ยวจออ้าวโอเค
เอ้า
อ้าว
มันติด motion อยู่
อ้าว
ติดโมช่างอ้า มันลุกแล้ว
เอ้ยมันยืนแล้ว
โอ้ยสัตว์เอ้ย
มันระเบิดวางระเบิด
ไม่เป็นไรหัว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 
ยิงหน่อยยิงหน่อย
โอไอสัตว์โอไอสัตว์
เออ
เออ เดี๋ยวรอรอมันนอนรอมันนอน
วิ่ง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 
เอ้าโอ้โหพลาดว่ะ
มันไม่นอนแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดท่านผมติด
เดี๋ยวได้อีกที
motion ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เรายังได้อยู่
ใช่ครับผมสวัสดีคุณวิเลียด้วยครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ตอนนี้กำลังเป็นบอมเบอร์แมนนะครับผม เมื่อวานยังทำไม่สำเร็จนะวันนี้จะจะมาเอาคืนนะครับ
เออเมื่อวานแฟชั่นระเบิดก่อน
โอ้ย ถึงเวลาผมต้องบอมบาเดียแล้วเนี่ย เปิดอกได้ไหม
แต่ผมช่วยเปิด
เฮ้ยระเบิดหมดแล้วเดี๋ยวกลับแล้วกันอันนี้ลูกสุดท้ายละ
เปิดอกได้ไหม
เอ้า โดนตบ
หนึ่ง
โอเคลูกสุดท้ายของจริง
เฮ้ยผมยิงอีกทีได้ปะวะยิงอีกทีนึงได้ไหม
กลับก่อน
เชี่ยผมโดนชิบหายแล้วติดดาวช่วยด้วยโอ้ยผมครับ
งงมันงงมันงง
ถึงปะวะ
เกือบแล้วไม่ถึงไม่ถึง
ถึงปะ เชี่ยเอ้ยไม่ทันไม่ทันแล้วท่าน โอ้ยหน่อยเดียว ไม
มันไม่หน่อย่เดียวเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs>
มันหน่อยเดียวไงงง
มันไม่หน่อยเดียวนะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งสามร้อยหกสิบ
โอ้ย
เปิดอกแล้ว
สตาร์ไม่ได้
เดี๋ยวผมจะยิงปืนกลนะ
สโมกได้ไหมวะ
บกได้นะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ติดแล้วติดแล้วติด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 
มกได้มกได้
ทันปะวะ
ติดเอ้าไม่ติดไอ้เหี้ย
เอาไม่ทันแล้ว
ไม่กลัวครับ พวกโง่กัน กายาเหล็กอ่า
ไอ้ยาเหล็กไม่
เออ
ไม่รู้สึก
ปล่อยมองไม่เห็นเลย
เอ้ามันเพิ่งมา
ไม่แต่คนเอาโล่มานี่หว่า
อ้าว มันมือแล้วมันมือแล้วมันมือแล้ว
มัน มันมันเพิ่งมาเป็นตอนนี้เว้ย เอ้าไอ้เหี้ยระเบิดหมดระเบิดหมดแล้ว
กายาหาเหล็ก มัน
อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
หยุดก่อน
เออ
พี่เอาหมดแล้วเหรอพี่
วางเบิร์ดมาดิ
เอื้อ ไอเฮีย ได้
Dragonator ready for use.
เฮ้ยแต่คนนี้เตอร์นะคนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกันเตอร์
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง อ๋อได้อยู่ได้อยู่
เอาเลยเอาเลยทำไม
เถิงเถิง
เอาเลย เถิงเอาเลย
เออโดนสองอันสวยงาม
เฮ้ยเอาหัวได้ไหมเอาเอาหัวได้ไหมเอาหัวได้ไหมไอ้เหี้ยผมไม่ทันแน่เลยว่ะ
ล็อกเตอรี่มาแล้ว หัวได้แหละ
เออ
โอ้ยผมมาไม่ทัน
มึงต้องบินแล้ว
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
เชี่ยผมหมดแล้ว
Another gigantic flame.
อืมไอ้เฮียเอ้ยมันหนีไปก่อนอ่ะ
อ้าว
โอ้ยฝาแคสพอดีเลย
โดนห่าง
เป๊ะมาก
ไปแล้ว
โอเคพูบพูบออฟฮีโร่มาแล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว
ผมมี Rocksteady อยู่ หัวบึ้มไหมหัวหัวหัวมันจะบึ้มปะ
ฮีโร่นูว่าได้เว้ย
น่าจะนะ
บึมบึมบึมนอนไม่ต้องห่วง
วางแม่งตรงนี้แหละ
เฮ้ยสิบนาทีสุดท้ายชิบหายแล้ว
หายว่ะ
เดี๋ยวมันจะล้มอีกรอบนึงเพราะว่าอุปกรณ์มันจะนี่รันใหม่ละ
มาแล้วผมมาแล้ว
โอเค
หวยปะล่ะพนุ่มเอ้า
เอ้ย
มันติดสตัน
มันมัน
มาตาอะไรตอนนี้วะเนี่ยโอ้ย
ข้ามาเพื่อปราบเจ้า
เฮ้ยมา
เออ
เฮ้ยล้ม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 
ล้มแล้วเอาละ ผมพร้อมละผมพร้อม
มาลาก่อน
combo ละ ผมพร้อม combo ละ
เอาเลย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 
เนี่ยผมคอมโบไม่ได้
วางไปก่อน
เพื่อ
วางไปดีวางไปดี
ไปเลยไปวางตัวแล้วกัน
วางไปดี
เนี่ยล้มอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบอีกเกือบเกือบ
อืม
เออ
เอาไอ้เหี้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเมื่อกี้ เอ้ยหัวแตกเอ้ย
เฮ้ย
หัวแตกหัวแตกหัวแตก
ไอ้เหี้ยระเบิดผม
เรียบร้อย
หัวแตกหัวแตก
ไม่มีแล้ว
เอาวะ
โอ้ยเอ้ยแบบระเบิดผมไม่มีแล้ววะท่าน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรได้อยู่
เอาเอาไฟเบิร์กแล้วกันนะ
นี่นี่นี่
ผมไปละ
เออ
ผมผมไปด้วย
ไปเอ้ย
ไปด้วย
ไอ้เหี้ยเสียดายจัดผม combo หมดแล้ว
พี่ตะกี้ผมเผลอกดตีเฮ้ย
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรท่าน
หลอน
เกือบเกือบ
เออ
ไม่มีใครเห็น
เกือบเกือบแต่ยังไม่ตีแต่ยังไม่ได้ตี
มันผมไม่ไปเปิดไปเปิดแผลซะงั้น
โอ้ยเชื่อไหม ฝากแคมป์ทัน
เว้ยไอ้เหี้ยระเบิดผมกำลังจะหมดแล้วว่ะพี่ชิบหายแล้ว
มีการปาเข็มด้วย
หมดคลังแล้วอ่ะ
เสียบทครั้งแล้ว มีคนปวดตัวว่ะ
เหี้ยล้ม
จะหมดตัวแล้วก่อนเลยมันยังเยอะ
ล้มละลาย
มาแล้วมาแล้ว
อยู่เลยอ่ะตอนนี้มันหมดคลังแล้วอ่ะ
ไม่เหลือ เหลือกูคนเดียวเนี่ย
เออฝากแคมป์
ตายแคมป์มาหมด
ไม่ได้ลงตอนเลย
ผมมาแล้ว
ตอนนี้ ผมกำลังลงไปแป๊บนึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้เหี้ยพ่อไอ้พี่ผมปวดขาแล้วอ่ะ
smoke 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 เฮ้ยเรากลัวดิอย่างนี้เฮ้ยอ๋อหัวมันแตกแล้วนี่หว่า
ล็อกไว้ล็อกไว้อ้อ
ผมแตกแล้วผมแตกแล้ว
ชั่วโมงหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอ้า hunter โดนอะไรวะ
เอ้ยฮันเตอร์
โดนอะไรวะน้อง
มันยิงลูกไฟใส่ผมสองรอบผมจะหลบจะหลบไม่ทัน
smoke smoke smoke
ไอ้เหี้ยมันเห็นผมว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เออได้แล้วได้แล้ว
ได้ตายยังวะ
ยัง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 เหลือเยอะอยู่เหลือเยอะอยู่
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าแล้วสองหมื่นห้าแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเยี่ยมมาก
เฮ้ยเชี่ย
ชิปแล้ว
ต้องถอยละ
เฮ้ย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 ตับลนตับลน
เหี้ย ไมเคิลแจ็คสันนะ
มาหายกดแล้วหายกดแล้วจับลงไหม
เฮ้ยระเบิดระเบิดของการเป็นระเบิดธรรมดาไปแล้วอ่ะ
เออ อ่ะต่อด้วย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยโหมากัน
ต่อกันกี่คนวะเนี่ย
ตบเลยตบเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมากันครบเลย
ตีตี
พร้อมเพรียงกันที่เป็กเลย
ผมไม่มีระเบิดใหญ่แล้วนะไอ้ระเบิดเล็กผมกลายเป็นระเบิดธรรมดาไปแล้วนะ
อุ้ย
ไม่ได้กินไพโลมา
ก็เกลือเกียกินแต่ตายไง
มา
อ๋อกินซ้ำได้กินซ้ำได้เกินสิบนาทีแล้ว ไอ้นี่มันนับปะวะ
อ๋อเออว่าผมลืมกินนะลืมกินนะ
ไม่ทันแล้ว
ไปละ เงี้ยเงี้ยโอ้ยเกือบตาย
เฮียไมเคิลแจ็คสันร้อง
อุ้ย เกือบตายยัดแค่
นี่นะ
เออ
ตัวสั่น
ใครเขาออกมา
พี่กุ๊กพี่กุ๊ก
ของกูเหรอ
เข้ามาแล้วปิดไมค์
ไปหลอน
ไปร้อนน่ะ
อ๋อ
เออ
เออสวยอ่าไม่สวย
เอาเขาเข้ามาแล้วเขาก็ลืมเปิดไมค์อ่ะ
เด็กจะมีปัญหาเหรอ
เขาลืมเปิดไมค์อ่ะ
ชอบชักเข้าชักออก
แล้วเราจะเราจะเราจะบอกเขายังไงเดีย
ว่า
ว่าเขาลืมเปิดไมค์อ่ะ
พอพี่ลืมเปิดไมค์ก็บอกไปสิ
ไปแล้ว
ไม่เขาดูในนั่นแหละใน YouTube เฮ้ยมันจะตายนี่
เฮ้ย
ไปใช่เหรอ
เป็นโลโก้เนี่ย
มันสองมันสองมันสอง ยังพันสองอยู่ถ้าเป็นปกติก็คือใกล้ตายแต่อันนี้ไม่ปกติไงเพราะมันเป็นระเบิด
เฮ้ยมันมาหาผมว่ะ
ไปพันสองสี่ดอกก็จบแล้ว
พันสองตีดอกแต่ต้องหาจังหวะมันล้มนะ
ทันปะวะ ทันอยู่
ตีดอกนี่คืออะไร
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย hunter ยิงยิงยิงน้องยิง
ตีดอก เออ
เออ
ไอ้เหี้ย
มันกลัวใส่ผมด้วยวะ
ฟรีฟรี
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ทันว่ะ อย่าละอย่าละอย่าละ
อ้าวชิปหายอีกแล้ว
นี่ยิงยังไงอะ
ทำไมต้องห้อยต้องแต่งเยอะ
บูไฟเวิร์กเหรอ ถึงปะวะ
เฮ้ย
สองเนี่ยนะ
ไม่ไม่นี่ของจริงอยู่ตรงนี้
<laughs> ไหนล่ะ
สอยมันคุณโบ๊ทสอยมัน
แล้วอะไรยิงอ่ะ
มีถูก
ไอ้เหี้ยสอง damage
ไอ้สัตว์ เอาจะเอาให้มันตายอีกเก้าพัน
เชี่ยเก้าพันเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเวลาทันอยู่
ลองกลับ กลับไปเอาของแป๊บ
ฟรีฟรีฟรี
แล้วเมื่อกี้บอกพันสองคืออะไรวะ
ฟังก่อนโอ้ยังโอ้ยังสองยัง
สองแล้วสองแล้วสองแล้วยิงยิงยิง
พันสองคือเลือด
บึ้ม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 
ไม่ใช่หมื่นสองผู้ผิด
เออ
เอ้ามันเดินไปไหนอะ
เอ้ามันเดินไปไหนวะมันงงอะไรมันวะ เอ้ามันยังไม่เห็นเอ้า
เอ้า
โอ้ฟรีเลยอย่างเงี้ย
มันมึนว่ะ
สวยดิ
มันก็ฟรีดีครับ
ไอ้เหี้ยพี่ของหมดแล้วไอ้เหี้ย
ยิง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 
มันเป็นไรวะกระดุกกระตุก
เอ้ามันมันเห็นมันไม่เห็นใครอ่ะ
เชี่ยห้าทีสุดท้าย
ไอ้เหี้ยพี่
ไม่ทัน
ทัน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 ยังไงเราเรามาดีเรามาดี
ฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยพี่ของหมดแล้ว
หมดจริงเหรอ
เอ้ย
หมดถังเลยเหรอ
หมดแล้วหมดจริง ไม่เหลือ
ไอ้เหี้ย
ไม่เวิร์กมัน
สักเม็ดเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เออ
หมดเลย
เชี่ยแล้ว
หมดแล้ว
คนคนล้มละลายว่ะ
เฮ้ยฟรีฟรีฟรี
ไอ้เหี้ย
เออ
สามพันกว่าแล้วสามพันเจ็ดแล้ว
ล้มละ ไอ้ผม
เอออ๋อ
ไอ้ผมมี
โอ้ยจบได้อยู่
ผมมีผมมีล็อกเซดี้อยู่ผม combo ได้
เฮ้ยระวัง
เออ เราต้องระเบิดมันทุกดอกเลย
ฟรีเหมือนกัน ยังไงวะอันนี้
ไอ้เหี้ยนี่แม่งต้อง
ผมปาแขนก่อนละ
เฮ้ย ฟรีวะเนี่ย
อืม
บึ้ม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 
โอเคนี่ก็เล้าเหลือเกิน
ไอ้เชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหลาดิ
เฮ้ย
ลงมาเล่นใหม่แม่งลงมาเล่นใหม่ลงมาเล่นใหม่เลยนะไอ้เนี่ย
ผม combo ก่อนนะผม combo ละผม
เฮ้ยทางไหนวะทางไหนวะ
combo ละ ผมไม่สนละผม combo ก่อนนะ
เฮ้ยเอาอะมันมีโบแล้ว
มันเป็นทางของผมท่าน
อทุตระคอมโบ
เฮ้ยระวังเลือดนะเลือดต่ำกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเอ้ยเอ้ยมองมองเลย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 
เอา
จำมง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 
มองเลย มองเลยมองเลยมองเลย
ท่าน
เฮ้ยมองนิดเดียวก็ตายแล้ว
อะไรวะ
บงบง
มองแน
บงบ
ไอ้เอ้ย
่
งแตะบงแตะแตะบง
ท่านระเบิดผมไม่แตกว่ะ
โอเคโอเค
ตะลุมตรงบง
จบแล้ว
ผมต้องผมต้องบึ้มก่อนผมต้องบึ้
เอานะ
โว้ย
มก่อน
ไอ้ปั๊บ
เออ
เฮ้ยจบสวยๆไม่ทัน
มอง
เอาว่ะ
มอง แซะมองแซะ
เช็ดเค
ไหนที่สุด
เออ
หาทำจัดๆนะฮะ
เราจบมันได้แล้ว
ยี่สิบหกนาที เฮ้ย
ไอ้เหี้ยของหมดพอดีเลย
เฮ้ย
หมดตัวแล้วเนี่ยเหลือแต่เนี่ยก่อนระเบิดลูกสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยของหมดตัวแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมีคนล้มละลายว่ะ
เฮ้ยแต่ผ่านได้ก็โอเค
เฮ้ยแม่งจบพอดีเลยกูจะได้ไม่ต้องเล่นต่อ
เช็ดเค เอาว่ะ
พอนะยูระเบิดขอไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเล่นอีกทีคราวหน้าขอลอง
มันมีวิวที่โหดกว่านั้นอยู่
เออ
ยังมีแลแปดอีกนะครับผม
ไอ้เหี้ย
อันนี้มันยากแต่สนุกเลยอันนั้นยากแต่เยี่ยมมากเลย
ตึงจัดเลยแล้วแล้วละ
ตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยแบบระเบิดผมแม่งหมดจริงๆอะพี่ไม่เหลือแล้วอะ
โอเคทำได้แล้วครับผมก็ เอาใช้ ระเบิดเนาะในการล่ามันนะครับเดี๋ยวมาดูเวลากันนะฮะว่าใช้เท่าไหร่นะครับผม
ยี่สิบหกนาทีกว่า
เอ่อยี่สิบหกนาทีสามสิบเอ็ดวินะฮะ
แล้วเราลองนับดูว่าเราใช้ระเบิดไปนานเท่าลูกเท่าไหร่
โอเคจะ print screen ก่อน
น่าจะมี
ปึ๊บ
เปิดเขาเลยนะ
มัน